โอเคก็สวัสดีครับผู้ชมไว้นะว่าผมเดียวแมนนะครับวันนี้ผมเจอเอเมรอนไม้นะครับเออมาครับชีวิตรอด part ที่สามแล้ว เออภาคภาค part ที่สามเอ้ย part ที่สองมันเป็น part พิเศษนะครับ ใครอยากรู้ก็ไปดูได้เลยนะ part ที่สองโอ้ part ที่สามเดี๋ยวจะ ลงวันนี้ วันที่สิบเก้า part สองก็ลงวันที่สิบเก้าเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ลง โอเค ไหม อามาดอนมาอามาดอนอ้า เจออะไรบางอย่างที่มันเหมือนเศษทองเออก็เป็นทองเลย ทองเจอแล้ว อุ้ยมันมีทองอยู่นะ เสียง เสียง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  อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุงพี่เจอเพชรแล้วเอ ไม่รู้พันนี้จะไปนรกได้ปะนะ โอ้ยก้อนเดียวแน่เลย อุ้ยลาพี ลุงพี่เจอเพชรแล้วเอ โอ้เลเวลสิบแล้ว เหลืออีกสิบเวลก็จะเหลือ ก้อนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ จะพูดอะไรมากพูดอะไรเนี่ยอย่าล่วงลาวานะ โอ้แบบนั้นแหละ อัสเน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 ส ลุงพีเจอเพชร แล้วเอแต่เจอแค่ก้อนเดียวเอ ฮอสีนะเงี้ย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  ว้าวโค มันจะมีที่ขุดฟอร์จูนสักที ลุงพีเจอเพชรแล้วเอ แต่เจอแค่ก้อนเดียว อุ้ยอันนั้นอะไรอะสีฟ้าฟ้าเฮ้ยพี่เหล็กสีฟ้า ขุดก่อนขุดก่อนขุดก่อน ขุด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 เร็วๆขุด เจอสีฟ้าฟ้าแล้ว อืมต้องเสี่ยงดูแล้วว่าจะเข้าดีไหม ขุดบล็อก ยี่สิบเอ็ดอัน เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ตอนนั้นมีหนึ่งก้อนได้ไหม ใช่ไหม part ที่สองโอ้ย โอ้โหโอ้ยเพชรเพชรของดี อุ้ย ต้องระวังไปนะ เหมืองเหมืองเวดี้กูด กินอาหารก่อนกินกินเนื้อกินเนื้อหน่อย โอเค กินเสร็จแล้ว วิ่งได้ นอกจากนี้เราจะทำ Minecraft และเกมอื่นๆนะอย่างเช่น Roblox เนี่ย Roblox ไม่ค่อยได้ทำไม่ได้ทำเลย เห็นในคลิป Minecraft ใช่ไหม New Beginning นะ อุ้ย ไม่น่าวางเลย น้องกันเจอเพชรแล้ว ถ้าจิโนบิกัสซีเฮด ดูอยู่นะ พักกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วย กดไลค์กดแชร์ สู่สิบ subscriber ว้าวทอง ว้าว นี่ทำชุดกดทองแล้วโอ้ยเขียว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 อย่ามานะ ออกไปไอ้เขียวเขียวลงลาวา โอ้ยไม่ลงอ่ะ เฮ้ยเขียวเขียว น้องเขียวเขียวเขียวมาก ลุงพี่เจอทองแล้วเอ เจอทอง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  ว้าว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฝันมั้เนี่ย ไม่ใช่อะไรพี่น้องขอละ ลุงพี่เจอเพชรแล้วเอ อีกก้อนแล้วเอ ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวทำเพาะพันธุ์เห็ดได้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ยน้าแมวอ่ะ มองหน้าแล้วไม่มองหน้าแกนะ ฉันกลัวแก ฉันไม่ชอบเอนเดอร์แมนนะ เออโปรดเข้าใจด้วย อุ้ย อุ้ยเอ้ยคลิปนี้มีโชคนะคลิปนี้มีโชคอยู่ ไม่ใช่อยู่ดีๆเจอเพชร อีกนะ ลุงเพเจอเพชรแล้ว เย้ โอเคตรงนี้เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ อุ๊ย จะไม่มองหน้าแกเด็ดขาดนะ แต่ฉันจะเอา Ender Pearl นายแค่นั้นเองนะอ่า ก็ถามว่าทำไมถึงมาทำ YouTube หรอโอ้ไม่มีอะไรทำแค่นั้นแหละ อ๋อวันหยุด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  วันบูด โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ